สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยพอพารวยทุกท่านครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกท่าน พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนานะครับ รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวเนาะ พบกับวันนี้รอบของวันที่สามนะครับเสาร์ที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ ปลายปีเข้ามาแล้วเด้ออ้าวยังไงก็ รักษาสุขภาพครับทั้งฝน ทั้งอะไรก็ดีเนาะอ้าว มาดูแนวทางกันครับ อัปเดตแนวทางวันศุกร์ที่สองกันครับใครเฮงใครปังเนาะสี่หน่อยและลาวพัฒนาครับเฉพาะกิจบนมาเจ็ดห้าแปดล่างสองเก้า พิเศษครับ เจ็ดหนึ่งห้าล่างสามสี่ปกติครับหนึ่งสามแปดล่างสามหกแม่เจ้าสามบนสามล่าง ปิดท้าย วี ไอ พี ครับ แปดหนึ่งแปดล่าง หนึ่งห้าแหมรอการบ้านเพื่อนเฉยเลย เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ วี ไอ พี นะ แอดให้ไป กันไว้แอดให้กันสองชุดเนาะหนึ่งหกกันหนึ่งแปดเนาะมันมาหนึ่งแปดกับหนึ่งห้าแม่เจ้าโอ้โหในกลุ่ม ในกลุ่มฮานอยก็จะเฮงอย่างนี้แหละครับ ก็ คนที่อยู่ในกลุ่มฮานอยของแอดมินก็จะมีโอกาสนะครับ ได้ ชุด ทีเด็ดจากแอดตลอดเนาะ ก็ อ้าวตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดนะครับปิดท้ายสองทุ่มสาวฝั่งโขงลาวพัฒนานะครับ สาวฝั่งโขงลาวพัฒนาโอ้โหเรียบร้อยครับ แม่ให้ศูนย์ห้ามันมาอะไรห้าหนึ่งกับศูนย์สี่ เจ็บใจจริงๆอ้าวตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดเฮงปังกันครับพี่น้อง สูตรเจาะวินเด่นแตกแปดหนึ่งแปดครับเจาะเน้นๆห้าแปด สามแปด สามหกปังปุริเยครับ มาดูแนวทางสีนอย ในรอบวันเสาร์ที่สามกันนะครับ สูตรเจาะพิฆาตสีนอยเช่นเคยเนาะ เบิ้ลให้หนึ่งหนึ่งสี่สี่นะครับในตารางแล้วก็ตามสัญญาครับเสาร์อาทิตย์จะให้จะให้ชุดสามตัวก็จับเลขไหลให้เนาะ ก็ใช้ดุลพินิจนำไปใช้แต่ละรอบเนาะ ส่วนเด่นรอบเมื่อวานนี้ก็วันที่สองนี้ก็มาดีอยู่นะเนาะ ก็โอเคอยู่นะครับวินแตกสามตัวด้วยแปดหนึ่งแปดนะครับ ส่วนตัวที่ชอบตัวที่เน้นก็ติ๊กให้เน้นให้เนาะไม่ติ๊กไม่เน้นไม่ใช่ไม่มาครับมาเหมือนกันครับโอกาสมาเท่ากันเนาะย้ำอยู่เสมอนะครับ อย่าลืมนะสายวินเด่นเนาะปุ้ยแจงยายใจอ่าเจ๊ไก่นะครับอ้าว อ๋อลืมไปว่ายายใจช่วงนี้แหม ทัวร์คอนเสิร์ตอยู่พัทยานะอาจจะยุ่งๆแทงไม่สะดวกหรือเปล่านะอ้าวก็ ไม่เป็นไรลุ้นทิปไปก็ได้เนาะ นอกตารางนะครับก็ให้เด่น เจ็ดเจ็ดสามสามไว้นะครับ ส่วนชุดสามตัวนั้นก็ให้ไว้ครับ อันนี้เจ็ดหกแปดเนาะก็ต้องขออภัยในความเลอะเทอะของแอดมินอายุยังน้อยอยู่ครับ เลอะเทอะไปหน่อยนะครับ อ่ะเจ็ดเจ็ดสามสามให้เด่นเบิ้ลไว้เนาะ ตัวที่เน้นตัวที่ที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้เนาะอันนี้หกศูนย์นะครับนี่ศูนย์เจ็ดเนาะก็ลองดูครับ ใช้ดุลพินิจของท่านให้ดีนะครับเลือก ในตัวที่ใช่วางในรอบที่ชอบเนาะแค่นั้นนะครับปังอย่าคิดเยอะครับ คิดเยอะมันไม่ได้ลงทุนสักทีเนาะแล้วสุดท้ายก็พลาดอีก เนาะโอ้เมื่อวานนี้ก็ รอบเมื่อวานนี้ก็โอ้แม่ แอดมินติดติดงานจริงๆนะครับรีบ ดียังเอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็สุดท้ายมาเจอฝนตั้งแต่แถว การเคหะคลองจันทร์มันยันบ้านเนี่ยเนาะอ้าวเฮงๆปังๆพี่น้องถูกหวยรวยเงินทุกท่านครับขอให้โชคให้มัน ปังๆเฮงๆครับผมสวัสดีครับ